ดูไอ้ทำสิ ทำอะไรอะทำ โอ้เจ้าซ่ายไงเอ้ย ปานอยู่ในไอ้สวงสวรรค์เทพธรรมไหม ฮะ คุยอะไร โอ้รูปรอเลยวะ แมวจรผู้ซื่อสัตย์ ฉันก็เลี้ยงเอานี่แหละพี่น้อง แต่แค่ไม่สามารถ เอาอีหยังล่ะเลียนต่ำหันแต่ว่าไม่สามารถที่จะ เลี้ยงในบ้านได้ เลี้ยงนอกบ้าน แล้วก็มีที่หลบฝนให้เนาะที่หลบฝนหลบหิมะ มันมีห้องหนึ่งพี่น้อง ห้องเหลือจากที่เก็บของมันจะเป็นห้องเปล่านอกตัวบ้านนะเนาะ ก็มีหลังคา มีทุกอย่างนั่นแหละ มันก็ เอาไว้เลี้ยงสัตว์ตรงนั้นน่ะ สัตว์อื่นๆ ไม่ใช่มีแต่แมวนะ เขาก็จะมากินกับเราด้วย โอ้ลมแรงมากเลย เดินชมดอกไม้กับแมวเนาะ ชมน้ำชมโอ้ยไอ้ ลมแรงนั่นน่ะ เขาเผาป่า เออเขาเผาต้นไม้น่ะ แต่เขากล้าเนาะกล้าที่จะควบคุมเพลิงฉันละกลัวกลัวกลัวมันไปโดนบ้านคนอื่นเขา แต่เขารวยหรอกเจ้านั้น เพราะว่าแถวนี้มันมีแต่ฟาร์มเนาะข้างหลังฉันเนี่ยโอ้ย มันเป็นตอไม้ตอฟางข้าวอย่างดีเลยฉันกลัวมากเลย ไม่กล้าเผาอ่ะ งามโอ้ ดอกอันนี้นะหอมเด้อพี่น้องหอมหอมเด้อเนี่ย หอมเย็นเย็นหอมเย็นชื่นใจ อ๋อหอมอันดอกอันนั้นปะหอมเหมือนดอกคัดเขาใครรู้จักดอกคัดเขาบ้างเนาะสมัยเก่าอาจจะเด็กใหม่อาจจะไม่รู้จักมันอาจจะดับไปแล้วละมั้ง ดอกคัดเขา บานยามเย็นน่ะนะหอมหอม ชีวิตบ้านนอกเมื่อก่อนก็เป็นเด็กน้อยเนาะ หอมตัวพี่น้องดอกไม้อันนี้ โอ้ยดอกไม้มางามพี่น้อง เดี๋ยวฉันต้องได้ ปุ๋ยมาใส่ กลัวแต่ต้นนั้นน่ะจะมาหักใส่ต้นไม้ฉันเนี่ยอย่ามาหักใส่ต้นไม้ฉันนะ ดอกไม้ฉันสวยๆนี่ซื้อแพงๆนี่ ฉันบอกกับแฟนว่า ถ้าเกิดย้ายบ้านหรือว่าซื้อ <laughs> ขายบ้านกระทันหันเลยปีสองปีอย่างเงี้ย ฉันเอาไปด้วยนะนี่จะบอกให้นี่ต้นนี้นะ ต้นเกือบเป็น100เหรียญเนาะเกือบเป็น100 ดอลลาร์เนาะ98 99ฉันเอาไปด้วยเลยขุดเอา ไอ้ทำไปไหนล่ะ ไอ้แมวทำมันไปไหนอ๋อ <laughs> เบื่อหมาเหรอลูกเบื่อหมามันเห่าเหรอ <laughs> มันไปนั่งรอ มันเบื่อหมาเห่า หมามันเห่าเสียงดังเด้ เดี๋ยวต้องไปขนหินขนดินไปใส่ตรงโน้นนะ ไปขนดินมาใส่ไอ้ แปลงดอกไม้ช่วงนี้ทำสวนทำดอกไม้นะพี่น้อง ฟังเสียงน้ำด้วยพี่น้อง อ๋อยังเผาอีกเนาะพวกนั้นโอ้หมา นะโอ้เขากล้าวะ กล้าที่จะเผาถูกนะ ไฟลุกโชนด้วย เขาก็คงจะเตรียมน้ำเตรียมอะไรพร้อมอะเนาะ กองไฟใหญ่เลยนะตรงนั้น เอาแม่ แม่มาแล้วเหรอ นี่ตัวแม่ของเด็กสี่ตัว อุ้ย ดูในที่เขาขายสัตว์นะ แพงเลยนะแมวแบบนี้ แมวที่ไม่มีหางน่ะ โดยธรรมชาติเขานะ เขาไม่ได้ว่าไอ้โดนตัดนะ เขาเป็นแมวหางกุด ไปหาดูเลยนะ มาจากไหนวะที่ไอ้เขาเดิมเขามาจากฝรั่งเศสหรือยังไงนี่แหละ ดีนะ แล้วก็เมีย แมวสวย ลูกเขาก็หางกุดทั้งสามตัว มีตัวเดียวที่ไม่กุดที่ลูกไอ้ทำนี่แหละ เออ มันผ่านมาได้ไงหนึ่งตัว หางกุดสามไม่กุดหนึ่ง เออ แปลกเด้พี่น้อง มันแล้วแต่สายพันธุ์มันเนาะ มันผสมพันธุ์แล้วมันก็ผสมพันธุ์อีกได้ละมั้ง ฉันว่านะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่ามันผสมพันธุ์แล้วมันจะไม่ผสมอีก มันต้องผสมอีก ไม่งั้นลูกมันไม่รอดมาหาง มีหางตัวหนึ่งหรอกเนาะ นี่เป็นลูกไอ้ทำเลยแหละ สีเดียวกับไอ้ทำเลย ลูกตัวนั้นน่ะ ฉันเห็นอยู่วันนั้นน่ะ ฉันรับเลี้ยงเข้าไปในบ้านแล้ว ที่มีหางและไม่มีหาง ผัวเมียเขานั่งเฝ้ากัน มีความสุขจังเนาะ แมวจรนี่ มีบ้านอยู่ มีอาหารกินครบสามมื้อ <laughs> ฉันรับเลี้ยงเอา เมื่อก่อนเขาก็อยู่ในนี้แหละ บ้านตรงนี้ แต่มันไม่มีคนอยู่เนาะ บ้านนี้เนาะ เขาขายให้ฉัน เขาทำธุรกิจนี่ มีสองโกดังใหญ่แบบนี้นะ แล้วทีนี้พวกนี้เขาก็ผอมมาก แมวสองตัวนี้ผอมมากจนหนังติดกระดูกอะนะ ฉันก็เลยเลี้ยงเอาทีนี้ ตอนแรกมันยังไม่มีบ่อน้ำตรงนี้นะ ฉันขุดบ่อน้ำเอาให้สัตว์ แบบว่าคิดเผื่ออนาคตว่าถ้าเกิดฉันขายบ้านหรืออะไรนี้ ฉันก็จะยังเอาน้ำบ่อตรงนี้ไว้ให้เขา สงสาร เพราะว่ามันไม่ใช่มีแต่แมวนะ มันกระรอก มีนก มีสัตว์ มีกวาง มีอะไร เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีน้ำ แถวหลังภูเขานี่ไม่มีน้ำคลองเลย นอกจากหน้าบ้านนู้นมันจะเป็นลำน้ำใหญ่นะ แต่พวกกวางเขาก็จะหาแหล่งน้ำนะเนาะ สงสารเขา แล้วก็ ขุดน้ำเผื่อสัตว์ ก็ทิ้งไว้ตลอดไปนะ